เคยสงสัยไหมว่าเงินหายไปไหนหมดทุกเดือน ลอง ห้า แอปนี้เลย ตัวช่วยคุมรายจ่ายที่ใช้แล้ว work จริง หนึ่ง. Money Lover แอปจดรายจ่ายแบบง่ายๆ เหมาะกับมือใหม่ แค่เปิดแอป ใส่ตัวเลข ก็รู้เลยว่าเงินไปไหนบ้าง ใช้ฟรี มีสรุปรายเดือนให้อัตโนมัติด้วยนะ สอง. Andro Money ชอบดูเป็นกราฟใช่ไหม ต้องแอปนี้เลย แสดงข้อมูลเป็นกราฟชัดเจน มีหลายหมวดให้เลือก แถม sync ข้ามอุปกรณ์ได้อีกต่างหาก สาม. Wallet สำหรับใครที่อยากเชื่อมกับบัญชีธนาคารโดยตรง แอปนี้ทำได้ ตั้งงบอัตโนมัติ เตือนทันทีถ้าใช้เกิน เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลย สี่. YNAB You Need a Budget แอปนี้สายจริงจังต้องลอง วางแผนล่วงหน้า เก็บเงินอย่างมีระบบ ช่วยให้คุณรู้จักจัดสรรเงิน มากกว่าการแค่จด
ห้า. Make by KBank แอปจากธนาคารกสิกรไทย ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการเงินส่วนตัวได้แบบมีระบบ มีฟีเจอร์แบ่งกระเป๋าเป็นจา เหมือนมีซองเงินดิจิทัล ช่วยแยกงบแต่ละเป้าหมายชัดเจน อยากเก็บเงิน เดินบัญชี หรือเช็ครายจ่ายรายวันทำได้ในแอปเดียว หน้าตาสดใส ใช้ง่าย แถมมีระบบแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์สายวางแผนการเงินต้องลอง
ลองเลือกแอปที่เหมาะกับคุณ แล้วเริ่มต้นคุมรายจ่ายตั้งแต่วันนี้ เงินเก็บไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะ